อย่างที่เรารู้กันดี ดาวเคราะห์ทุกดวงในระบบสุริยะจักรวาลจะโคจรรอบดวงอาทิตย์ และทำให้ทุกอย่างเป็นระเบียบ แต่รู้ไหมว่ามีดาวเคราะห์สองดวงที่ชนกัน แล้วก็ทำให้เกิดหายนะระดับจักรวาลได้ นี่คือดาวเนปจูน ดาวเคราะห์ที่ห่างไกลที่สุดในระบบสุริยะ มันหนักกว่าโลก 17 เท่า และใหญ่กว่าโลกถึง 4 เท่า มันมีระยะทางห่างจากดวงอาทิตย์ 30 หน่วยดาราศาสตร์ 1 หน่วยดาราศาสตร์คือระยะทางจากดวงอาทิตย์มาถึงโลก ดังนั้นมันเลยห่างจากดวงอาทิตย์มากกว่าเรา 30 เท่า และเนปจูนโคจรเป็นวงกลมรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา 164 ปีแบบเป็นเส้นวงกลม ดาวเนปจูนนั้นเหน็บหนาว สงบเงียบและมั่นคง แต่มีดาวดวงหนึ่งที่สามารถไปรบกวนความสงบของมันได้ ดาวพลูโต มันเป็นดาวเคราะห์แคระที่ปกคลุมด้วยหินและน้ำแข็ง มันเบากว่าดวงจันทร์ 6 เท่าและเล็กกว่า 3 เท่า เราสนใจเรื่องวงโคจรของมัน หากคุณดูแผนที่ของระบบสุริยะจากด้านบน จะเห็นว่ามันเป็นรูปทรงวงรี หรือเป็นวงกลมที่ออกจะแบนๆ และจุดที่ไกลที่สุดของมัน ดาวพลูโตอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นระยะทาง 49 เท่าของระยะห่างจากโลกไปดวงอาทิตย์ เวลามันเคลื่อนที่มันก็จะเคลื่อนมาใกล้ดาว พอถึงจุดที่ใกล้สุด พลูโตจะห่างจากดวงอาทิตย์ 29.5 หน่วยดาราศาสตร์จากดวงอาทิตย์ นั่นใกล้กว่าเนปจูนซะอีก ดังนั้นตามสมมติฐานแล้วมันก็ชนกันได้จริง มาดูการชนกันแบบใกล้ชิดติดขอบสนามกัน ขอใกล้อีกนิดนะ ดีมาก เนปจูนกับพลูโตค่อยๆ ขยับมาใกล้กันทีละน้อย ดาวทั้งสองดวงนั้นหนาวมาก แต่พอมันเริ่มเข้ามามีปฏิกิริยากัน เพราะแรงดึงดูด เหมือนกับเราเอาแม่เหล็กมาใกล้กัน มันก็จะเริ่มร้อนขึ้นจากภายใน เนปจูนเป็นดาวแก๊สยักษ์และไม่มีพื้นผิวที่เป็นของแข็งเลย ด้านในของมันก็เลยยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่พลูโตที่มีพื้นผิวเป็นหินนี่สิ ประกอบกับการมีแรงดึงดูดของเนปจูนเพิ่มเข้าไป มันก็เลยเริ่มแตกออก พลูโตเจอแผ่นดินไหวอย่างสม่ำเสมอ ทำให้มันยิ่งร้อนขึ้นไปอีก เมื่อพลูโตเกือบจะสัมผัสกับดาวแก๊สยักษ์ มันก็จะเริ่มแตกเป็นเสี่ยงๆจากด้านใน แถมเนปจูนยังมีบรรยากาศที่หนาแน่นมาก ดาวเคราะห์แคระก็เลยเริ่มติดไฟจากแรงเสียดทานกับแก๊สบนชั้นบรรยากาศบนๆ ตอนนี้พลูโตก็จะร้อนมากแล้วด้านหนึ่ง และอีกด้านก็ยังเย็นจัด ซึ่งทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของรูปทรงอย่างแรง และมันก็เริ่มจะแตกเป็นเสี่ยงๆ ชิ้นส่วนของมันครึ่งหนึ่งจะยังติดอยู่ในวงโคจรของเนปจูน มันจะชนกันจนกลายเป็นผุยผง และกลายเป็นวงแหวนใหม่ของดาวเคราะห์ยักษ์ และชิ้นส่วนอื่นๆ ก็จะเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศของเนปจูน และหินก้อนที่ใหญ่ที่สุดที่เป็นซากของพลูโต ก็จะหล่นทะลุผ่านเนปจูนลงมาจนมันไหม้เป็นผง เนปจูนกินพลูโตเข้าไปจริงๆ และดำเนินวงโคจรของมันไปโดยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะว่าดาวเคราะห์ยักษ์นี้ใหญ่กว่า และหนักกว่าดาวเคราะห์แคระถึง 20 เท่า ดังนั้นการชนกันก็จะไม่ส่งผลใดๆกับเนปจูนเลย แต่มันคงไม่เกิดขึ้นได้ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะว่าวงโคจรไม่ได้มาเจอกันจริงๆ เรามาดูแผนที่ของระบบสุริยะกันอีกรอบ ไม่ได้ดูจากด้านบน แต่ว่าดูจากด้านข้าง ดาวเคราะห์ทั้ง 9 ดวงจะเรียงกันเป็นแนวนอนจากดวงอาทิตย์ ระยะห่างระหว่างพวกมันนี่เยี่ยมมาก แล้ววงโคจรก็จะไม่มาชนกัน นี่คือวงโคจรของพลูโต คุณจะเห็นว่ามันเอียงหน่อยๆ เมื่อเทียบกับแนวเส้นแนวนอนของดาวเคราะห์ทั้งหมด มันเริ่มจากด้านบน แล้วก็ลงไปด้านใต้ของดาวดวงอื่นๆ แล้วกลับมาใหม่ ดังนั้นพลูโตก็จะไม่มีวันชนกับเนปจูนแน่ อย่างไรก็ตามการที่ดาวเคราะห์มาชนกันนั้นเคยเกิดขึ้นในระบบสุริยะของเรามาก่อน และเพราะการชนพวกนี้เองทำให้มีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนโลก เรามาย้อนเวลากลับไปเมื่อเกือบ 4,500 ล้านปีก่อนกัน ลูกบอลลาวาร้อนๆนี่คือโลก มันเพิ่งเกิดขึ้นจากกลุ่มฝุ่น และเพิ่งจะเริ่มเย็นตัวลง แต่ตอนนั้นมีดาวเคราะห์ที่ลอยไปลอยมาขนาดเท่าดาวอังคารปรากฏขึ้นที่ขอบฟ้า มันชื่อว่าดาวเทีย และมันกำลังพุ่งเข้าหาโลกของเราอย่างเลี่ยงไม่ได้ การชนกับดาวเทียนั้นเกิดขึ้นในมุมที่ perfect มาก หากเทียพุ่งมาชนโลกของเราแบบประสานงา ดาวทั้งสองก็คงจะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่มันชนโลกเราแบบสัมผัสทำให้ชิ้นส่วนของโลกที่ยังอายุน้อยอยู่หลุดเป็นชิ้นๆออกมา และมันก็เดินทางต่อไม่ได้แล้ว เพราะว่าโลกของเราไปติดกับดักแรงโน้มถ่วงอยู่พอดี ชิ้นส่วนชิ้นใหญ่ของดาวนั้นก็ยังอยู่ในวงโคจรของเรา ชิ้นส่วนเล็กๆก็มาชนกันเองและหล่นลงมาบนโลก หรือว่าไปรวมกับซากของเทีย พอฝุ่นสงบลงเราก็ได้เห็นภาพที่คุ้นเคย นั่นก็คือโลกกับดวงจันทร์ นี่คือทฤษฎีหลักที่บอกว่าทำไมดวงจันทร์ถึงอยู่ถัดจากโลกไป นักวิทยาศาสตร์บอกว่าการชนกันครั้งนี้เองที่ทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นบนโลก เทียมาด้วยสภาพที่มีน้ำแข็งมากมาย แล้วกลายเป็นน้ำบนโลกของเราในเวลาต่อมา ดวงจันทร์ดวงใหม่ทำให้การหมุนรอบตัวเองของโลกเราเสถียรขึ้น และสภาวะบนโลกก็สมบูรณ์แบบ ที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นพอดี การชนกันอีกแบบอาจจะทำให้เกิดคลื่นลูกใหญ่ที่สามารถสาดไปได้ไกลหลายพันปีแสง นั่นคือการชนกันแบบสเตลล่า มันมักจะเกิดขึ้นในระบบดาวคู่กับดาวแคระขาว และดาวปกติอย่างดวงอาทิตย์ของเรา ดาวแคระขาวคือซากของดาวที่ตายไปแล้ว พอพวกดาวมาใกล้กันมากขึ้น มันก็จะเริ่มเคลื่อนที่รอบกันและกัน เหมือนกับการเต้นแบบเป็นเกลียว ดาวแคระขาวจะดึงชั้นบนๆของดาวที่ใหญ่กว่ามัน พลาสมาร้อนๆนี้และผงดาวจะก่อตัวเป็นแผ่นดิสที่สว่างไสว ดาวสองดวงก็จะเข้ามาใกล้กันเรื่อยๆ และพอมันมารวมกันก็จะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่ที่แกนกลางของดาวที่ร้อนจัด มวลสารจะกดแกนกลางของดาวอย่างรุนแรงมาก ทำให้ด้านในของดาวที่มาเจอกันร้อนขึ้นไปอีก และมันก็ขยายตัวทำให้เกิดเป็นซูเปอร์โนวา นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สว่างที่สุดในจักรวาลของเรา แสงจากการระเบิดนี้สามารถเห็นไปได้ไกลหลายพันปีแสง อีกภาพที่สวยงามมากคือการชนกันของดาวกับหลุมดำ หลุมดำเป็นวัตถุที่หนักมากที่สุดในจักรวาล และแรงดึงดูดของมันก็แรงจนน่าเหลือเชื่อ ดังนั้นเมื่อดาวกับหลุมดำเข้ามาใกล้กัน หลุมดำก็จะเริ่มกินดาวที่เบากว่า พลาสมาร้อนๆเหมือนสปาเกตตี้ก็จะพุ่งไปหาใจกลางความมืดมิดไร้สรรพสิ่ง และสำหรับนักสังเกตการพลาสมานี้ดูเหมือนจะอยู่ริมขอบของหลุมดำที่เรียกว่าขอบฟ้าเหตุการณ์ เรื่องของเรื่องก็คือเวลาจะเดินช้ากว่ามาก เมื่ออยู่ใกล้ของที่หนักขนาดนั้นทำให้เราคิดว่าวัตถุจะไปอยู่ตรงขอบฟ้าเหตุการณ์ แต่ความจริงแล้วคือมันหายวับเข้าไปในใจกลางหลุมดำตั้งนานแล้ว และพอมันยิ่งเข้าไปใกล้กัน หลุมดำก็จะเริ่มฉีกดาวออกเป็นเสี่ยงๆและกินดาวเข้าไปทั้งดวง ตอนนี้หลุมดำก็จะคายมวลประมาณครึ่งหนึ่งออกมา ในรูปแบบของพลังงานแสงออกมาจากใจกลางสีดำของมัน มวลอีกครึ่งหนึ่งดาวจะกลายเป็นอาหารของหลุมดำไป เรารู้ว่าในจักรวาลมีหลุมดำมากมาย หลุมดำที่หนักที่สุดอยู่ใจกลางของกาแล็กซี่ พวกมันอาจจะหนักกว่าดวงอาทิตย์ได้เป็นหลายล้านเท่า แต่จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหลุมดำสองหลุมมาชนกัน นักวิทยาศาสตร์ได้มีโอกาสสังเกตการสิ่งนี้ด้วย หลุมดำสองหลุมที่หนัก 66 และ 85 มวลดวงอาทิตย์ค่อยๆ เคลื่อนตัวเข้าหากัน และมันก็เต้นรำด้วยกัน หักเหแสงที่ผ่านตัวพวกมัน แล้วมันก็มารวมตัวกันเป็นหลุมดำขนาดมหึมาที่หนัก 142 มวลดวงอาทิตย์ และในวินาทีเดียวกันนั้นเอง หลุมดำใหม่ก็ปล่อยคลื่นแรงโน้มถ่วงออกสู่อวกาศ พร้อมกับพลังงาน 9 มวลดวงอาทิตย์ นักวิทยาศาสตร์สามารถตรวจจับคลื่นพวกนี้ได้ และได้สังเกตการหลอมรวมกันของหลุมดำสองหลุมได้อย่างใกล้ชิด แต่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงเมื่อราวๆ 17,000 ล้านปีก่อน เราเห็นมันได้เท่านี้ เพราะว่าอนุภาคของแสงและคลื่นแรงโน้มถ่วง ใช้เวลานานมาก กว่าจะเดินทางเป็นระยะเวลา 17,000 ล้านปีแสงมายังโลก ทีนี้ลองนึกภาพดูว่า ถ้าเป็นการชนกันในระดับกาแล็กซี่จริงๆ กาแล็กซี่ทางช้างเผือกจะชนกับกาแล็กซี่แอนโดรเมดา เหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในอีก 4,500 ล้านปีข้างหน้า คอยดูได้เลย ทางช้างเผือกมีดาวแสนล้านดวง และแอนโดรเมดามีประมาณ 1 ล้านล้านดวง เมื่อกาแล็กซี่ทั้งสองเข้ามาใกล้กัน มันจะหมุนเป็นวงกลมรอบกันและกันหลายครั้ง ในเวลานั้นดาวบางดวงอาจจะถูกดีดออกจากกาแล็กซี่เหมือนดีดหนังสติ๊ก แล้วทางช้างเผือกกับแอนโดรเมดาก็จะมารวมกัน หนึ่งสถานการณ์ที่เป็นไปได้คือ ระบบสุริยะของเราจะชนกับอีกระบบดาวของแอนโดรเมดา ในกรณีนี้จะเป็นการชนแบบ stellar แล้วก็เป็นซูเปอร์โนวาตามมาทีหลัง โลกเราก็จะแหลกเป็นจุณ อีกทางหนึ่งก็คือดวงอาทิตย์จะถูกดีดออกไปในอวกาศที่มืดมิด แบบนี้เราแทบจะไม่เห็นความแตกต่าง เราจะได้เห็นแค่ว่าโลกเราจะค่อยๆมีท้องฟ้าที่ดวงดาวหายไป เพราะว่าระบบสุริยะจะเดินทางผ่านความมืดมิดในอวกาศ ไปไกลจากกาแล็กซี่บ้านตัวเอง แต่สถานการณ์ที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือ ตอนที่กาแล็กซี่มารวมกัน มันก็จะไม่เจ็บปวดเลยสำหรับเรา ที่จริงแล้วอวกาศนั้นกว้างใหญ่ไพศาล แล้วก็มีที่ว่างให้ดวงดาวทั้งหมดจาก2กาแล็กซี่ ความแตกต่างอย่างเดียวก็คือ เราจะเห็นดาวใหม่มากมายบนท้องฟ้ายามค่ำคืน คู่ไปกับจานรองแก้วบินได้ของแอนโดรเมดาไม่เป็นหรอกนะสิ่งที่เราต้องกังวลไม่ใช่การชนกันของกาแล็กซี่ แต่เป็นดวงอาทิตย์ต่างหาก เพราะมันจะกลายเป็นดาวยักษ์แดงใน 4,500 ล้านปี แล้วก็จะขยายไปกินดาวข้างเคียง โลกของเราอาจจะเป็นดาวดวงแรกที่อยู่ติดกับดวงอาทิตย์ มันจะร้อนขึ้นมากจนสิ่งมีชีวิตทุกอย่างหายไป และจะไม่มีใครได้อยู่ดูกาแล็กซี่มาชนกันหรอก